สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jellyhoro นะคะ วันนี้มากับ Pick a card ในหัวข้อสิ่งที่เราควรรู้ก่อนมีความรักครั้งต่อไปค่ะ ใครนะคะที่กำลังรออยากจะมีความรักครั้งถัดไป ดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะว่าสิ่งที่เราควรรู้สิ่งที่เราควรทำก่อนที่จะ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยควรจะทำยังไงดี การดู Pick a card เป็นการดู general reading เป็นการดูรวมภาพรวมสำหรับหลายๆคน คนหมู่มากเนาะ เพราะฉะนั้นมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ดูเป็นความบันเทิงเนาะ อะไรที่ตรงเก็บไว้ไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ตรงกองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไปตรงกับเพื่อนกองคนอื่นๆที่เลือกกองเดียวกับเราเองค่ะอ่ะ เนื่องจากเป็น general reading และการอ่านไพ่เนี่ยเป็นการอ่านแค่ค่าพลังงานของคุณณช่วงเวลานั้นๆที่ได้เข้ามาดูนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นคำทำนายที่เรารู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่ดีเนี่ย ให้ ทิ้งมันไปก่อน ทิ้งมันไปก่อนเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปใส่ใจหรือสนใจเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาใส่หินให้เลือกกันดีกว่า กองที่หนึ่งนะคะ เลือกให้มาเป็น Ruby in Zoisite แล้วกันเนาะ Ruby in Zoisite ต่อไปกองที่สอง กองที่สองอะไรดี กองที่สองเป็นควอตไซต์แล้วกันค่ะ กองที่สองเป็นควอตไซต์ และกองที่สาม อะไรดีอะ Carnelian ละกัน อ๋อ ลืมปัดทรายออกอ่ะ โอเค กองที่สาม Carnelian ค่ะ อ่ะ ตั้งสมาธินะคะ จดจ่ออยู่กับไพ่เนาะเราก็ถามไพ่ว่าสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่จะมีความรักครั้งถัดไปเนี่ยคืออะไร ถ้าเลือกได้แล้วตามแม่หมอไปเลย ถ้ายังเลือกไม่ได้กด pause คลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ มา คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคนที่เลือกกองที่หนึ่งหรือคนที่เลือกจากหินนะคะ ก็คือ Ruby in Zoisite ก้อนนี้นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เราควรรู้ก่อนมีความรักครั้งต่อไปคืออะไร โอเค สิ่งที่เราควรรู้ก่อนจะมีความรักครั้งต่อไปก็คือ การที่เราจะต้อง ยังไงดีอะ การที่เราจะต้องดูให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะกระโจนเข้าสู่ความรักครั้งถัดไปนะคะ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณมีโอกาส ทางความรักมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอ ถ้าอะไรที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้ไม่สบายใจ ให้เดินออกมาไม่จำเป็นจะต้องกักขัง ปิดหูปิดตาและตรึงตัวเองไว้ณ ความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีและมันไม่ มันไม่ serve purpose ของเรา มันไม่แบบ มันไม่โอเคต่อหัวใจเราอะ เพราะว่า คุณเนี่ยมีคนมากมายที่พร้อมจะเข้ามาหยิบยื่นความรักให้ พร้อมจะมาหยิบยื่นความการดูแลเอาใจใส่ให้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องอดทน ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไม่จำเป็นว่าจะต้องจะต้องทนเหมือนทนเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะคะ ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าพยายามไปก็เป็นการพยายามอยู่ฝ่ายเดียว และเป็นการเจ็บเป็นการทรมานตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนทำให้เราเหมือนกับ stuck เราติดขัดเราต้องอยู่ในหลุมอยู่ในลูปของความรู้สึกแย่ ไม่ต้องทนให้ถอยออกมานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันมี motivation มี ask for help แล้วก็มี journey ค่ะ อืม ความรักเนี่ย ก็เปรียบเป็นการเดินทางได้นะ เป็นการเดินทางไปกับคนคนหนึ่งดูว่าไปด้วยกันได้ดีแค่ไหน ไปได้มากแค่ไหนนะคะ และคนรักของเราคนที่จะเข้ามาเนี่ย สิ่งที่ควรรู้เนาะก่อนที่จะเริ่มความรักต่อไป คนรักที่ดีเนี่ยต้องเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรา อยากให้เราพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่เรากล้าที่จะขอความช่วยเหลือ เป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนร่วมทางที่ทำให้เราเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เห็นจุดหมายปลายทางที่มันโอเคที่มันดีนะคะ และความรักเนี่ยเราต้องสามารถเหมือนกับอ่อนแอได้ ขอความช่วยเหลือได้ ขอคำแนะนำได้ และต้องยังมีแรงบันดาลใจ มีความเป็นตัวเอง มีการจุดประกายที่ทำให้เราแบบเรายังมีไฟในตัวเองอยู่นะคะอ่ะต่อไปนะคะอีกสองใบมี slow down และมี do something for someone นะคะ slow down ให้ดูให้ดีนะคะ ดูให้ดี บางทีอ่ะเราอาจจะแบบว่ามีคนมาหยิบยื่นความรักให้แล้วเราก็พร้อมที่จะกระโจนลงไปกับเขาเลย แต่บางทีเราไม่ได้ดูให้รอบคอบว่ากับคนนี้เขาเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีของเราจริงๆหรือเปล่า ให้ไปช้าๆ ตัดสินใจช้าๆนะคะ ดูไปก่อน ดูนานๆ ไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องรีบเลยนะคะ แล้วก็ do something for someone ความรักเนาะ give and take เราจะ take อย่างเดียวก็ไม่ได้ เราจะ give อย่างเดียวก็ไม่ได้ ทุกๆอย่างต้องมีความพอดีนะคะ อันนี้คือคำทำนายของคนที่เลือกกองที่หนึ่งหรือว่าหิน Ruby in Zoisite ของวันนี้ค่ะ อยากได้ Pick a card หัวข้ออะไรสามารถขอมาไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาดู ระหว่างเก็บไพ่ใครอยู่เป็นเพื่อนก็ขอให้โชคดีเจอความรักครั้งใหม่ที่มีความสุขมีความสมหวังนะคะปึ๊บสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สองหรือว่าที่เลือกจากหินนะคะ ที่เป็นควอตไซต์อันนี้นะ มา เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของคนที่เลือกกองที่สองกันค่ะ สิ่งที่เราควรรู้ก่อนเริ่มความรักครั้งถัดไป โอเค ความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมากมาย มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังให้เมื่อเราตกลงปรงใจไปกับใครแล้ว ทุกๆอย่างเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่คบกันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกๆคนต้องเติบโตขึ้น เติบโตขึ้นกันทุกๆวันนะคะ และมันจะมีสิ่งที่ให้เราได้เรียนรู้ใหม่เนี่ย เกิดขึ้นเรื่อยๆนะ ความรักเนาะ เราต้องเรียนรู้ partner ของเรา ตัวเราอาจจะเปลี่ยนไปเหมือนเปลี่ยนไปเหมือนกันเมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้รู้จักตัวเองขึ้นเพิ่มขึ้นอีก อ่ะ สิ่งที่ควรรู้อีกคือ อย่าดันทุลังเยอะแล้วกัน อย่าดันทุลังเยอะ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว บางทีเราต้องยอมให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้น เพราะว่า ไม่มีใครรู้สึกดีกับการเปลี่ยนแปลง เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่คุ้น เราไม่ชิน เราไม่แน่ใจว่าอะไรที่มันซ่อนอยู่ แบบหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อะไรที่มันซ่อนอยู่ อะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเปลี่ยนไป มันมีความไม่แน่ใจ มันมีความไม่แน่นอนนะคะ แต่อย่าดันทุลัง บางทีเราต้องยอมให้มันเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่า เรายอมให้มันเกิดขึ้น เรายอมให้มันเปลี่ยนไปอะ เราอาจจะมีความสุขขึ้น สิ่งที่ดีขึ้น สิ่งที่ดีกว่า อาจจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราก็ได้นะคะ เราจะไม่รู้สึกว่าดันทุลังเกินไป เพราะว่าเราไม่ได้ไปขวาง โฟลว์ เราไม่ได้ไปขวาง โฟลว์ นะคะ เราปล่อยให้มันแบบมันไหลไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เราสบายใจขึ้นก็ได้นะคะ อ่ะ มา ต่อไปนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ มี Fairy Spotting หลายๆคนที่เลือกกลุ่มนี้อาจจะไม่ค่อยเชื่อแหละว่าตัวเองจะได้มีความรักครั้งต่อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยเหมือนไม่เห็นวี่แววเลยไม่รู้ว่าจะมีคนที่ทำให้รู้สึกดีได้อย่างที่เคยรู้สึกดีที่เคยคบมาก่อนหน้านี้ไหมแต่อยากให้มีความเชื่อนะคะเมื่อมีความเชื่อเชื่ออย่างเต็มหัวใจอะเราจะได้ความรักที่เราคู่ควรเรา deserve ค่ะต่อไป Nature Sign อ่ะมันมี subtle message มันมีสิ่งต่างๆมากมายที่เป็นคำใบ้ที่บอกเราอยู่ตลอดเวลานะคะว่า ทำอันนี้สิไปอันนี้สินะคะเช่นเห็นเลขซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาหรือเมื่อคุยกับคนคนนึงเรารู้สึกดีนั่นก็เป็น sign เหมือนกันว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นคนที่เราสามารถแบบ เดินหน้าได้นะหรือลองคุยได้ด้วยนะหรือลองพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะเพราะฉะนั้นให้เปิดตาเปิดใจให้กว้างนะคะเพื่อที่จะแบบว่ารับสัญญาณที่มีคนส่งมาบอกนะคะไม่ว่าตามความเชื่อของเราเลยเนาะว่าคนที่ส่งมาบอกนั้นเป็นใครคืออะไรนะคะมี sign ส่งมาตลอดมาช่วยตลอดมาช่วยไกด์ตลอดและอีกใบหนึ่งค่ะ Hidden Depth นะคะ อ่ะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่ สิ่งที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบความทรงจำของเราที่เหมือนมาเราล็อกไว้หรือเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ได้หมดเลยทุกเรื่องที่เรา มันไม่ได้ มันไม่ได้ถูกแบบฉายสปอตไลท์เข้าหานะคะ จะค่อยๆเปิดออกนะคะ อาจจะเปิดออกเมื่อเราตาม sign ต่างๆที่ถูกส่งมาแบบสัญชาตญาณของตัวเองด้วยนะคะ หรือการที่ บางคนมันอาจจะรู้สึกท้อใจใช่ไหม กับเรื่องความสัมพันธ์มันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึก มันรู้สึกแบบ มันรู้สึกแย่ มันรู้สึกไม่ดี แต่จริงๆ เมื่อเราไปนั่งนึกดีๆอ่ะ มันอาจจะมีบางอย่างที่เราจำผิด เราจำพลาด และเหตุการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจก็ได้ หรือเราอาจจะได้ไปรู้ความจริงเพิ่มเติม ที่ทำให้เรารู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทำให้เราติดขัดเรื่องความรักที่ทำให้หัวใจเราติดขัดก่อนที่จะแบบที่เราไม่สามารถเปิดใจมีความรักครั้งถัดไปได้ มันอาจจะ เป็นเพราะเราไม่ได้รู้ข้อมูลทุกด้าน เราไม่ได้ เราไม่ได้มองด้วยมุมมองพระเจ้า เหมือนคน เหมือนเวลาเราอ่านนิยายที่เราอ่านในมุมมองพระเจ้า ที่เราแบบ เรารู้ทุกเรื่อง เรารู้ทุกอย่าง เรารู้ทุกๆเรื่องของทุกตัวละคร แต่ เมื่อเราเป็นตัวละครชีวิตเราอะ เราไม่ได้รู้ทุกด้าน เราไม่ได้มองจากมุมมองพระเจ้า เพราะฉะนั้นน่ะ มันอาจจะมีรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ และเมื่อเราอาจจะลองไปนึกดีๆ ลองไปถาม ลองไปแบบ ลองตามสัญชาตญาณ ตาม sign ที่ถูกให้มา เราอาจจะได้เห็นภาพรวมที่กว้างมากขึ้น แล้วเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคย เคยรู้ เคยเข้าใจ เคยเชื่อ เราอาจจะทำให้เราเปิดใจกับความรักครั้งใหม่ได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมาสองใบเลย มีอันเนี้ยมี Hidden Depth ใช่ไหม แล้วก็มี The High Priestess High Priestess ก็เป็นไพ่ของแบบ Mystery ความลับ สิ่งที่แบบ สิ่งที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะ สิ่งที่ทำให้เราปิดใจอาจจะไม่ใช่แบบ อาจจะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะนะ แล้วเราอาจจะเปิดใจได้ง่ายขึ้น อ่ะ ไพ่อีกสองใบนะคะ มี True Love ก็คือรักแท้เนาะ รักแท้ รักจริงนะคะ แล้วก็ Have Faith โอเค ให้มีความเชื่อ ให้เชื่อมั่นนะคะ ว่าเราเนี่ย คู่ควรกับความรักที่แท้จริง คู่ควรกับรักแท้ นะ และอย่าให้ตัวเอง settle หรือยอมอยู่ ยอมแบบ ยอม ยอมคบ คบคบไปก็ได้ เพราะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เจอความรัก หรือรู้สึกว่าดีกว่าอยู่คนเดียว ไม่ อย่าเชื่อ อย่าคิดแบบนั้นนะคะ ให้มั่นใจว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับรักแท้และมีรักแท้รอคุณอยู่นะ โอเค ของคนกองที่สอง หรือคนที่เลือกควอตซ์ใสนะคะ เป็นประมาณนี้ Clear Quartz นะ เป็นประมาณนี้ อยากได้ Pick a card หัวข้ออะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็มี Pick a card ในช่องมีให้เล่นเยอะเลย สามารถดูหัวข้อที่ถูกใจแล้วไปลองเลือกเลือกเล่นๆดูกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่าถัดมากองที่สามนะคะ หรือว่าคนที่เลือก carnelian เนาะ carnelian หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจอ่ะถ้าผิดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ว่าจริงๆแล้วมันคือหินอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ ใน ก่อนที่จะมีความรักครั้งถัดไปเนาะอ่ะสิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนมีความรักครั้งถัดไปคือความสมดุลค่ะ ความสมดุลคือสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่จำเป็นกับความรักมากๆในกองเนี้ย อาจจะไม่ได้มีความไม่สมดุลในเรื่องเดียวกัน แต่มันขาด balance อย่างแน่นอนนะคะ ให้ดูแบบ ให้ดูความเท่าเทียมนะคะ บางทีเราอาจจะ เป็นฝ่ายให้มากกว่า หรือบางทีเราเป็นฝ่ายรับมากเกินไป เลยทำให้ความรักที่ผ่านๆมาของเราเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ หรือการให้เวลาการแบ่งเวลากับคนรักและเรื่องอื่นๆในชีวิตของเราเนี่ย มันอาจจะไม่เท่าเทียมไม่เพียงพอก็ได้นะคะ และส่วนใหญ่แล้วคนกลุ่มนี้ที่มาเลือกกลุ่มนี้สิ่งที่คุณทำเมื่อมีความรักคือการคิดฟุ้งซ่านคิดเพ้อเจ้อนะคะ บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น หรือคิดไปไกลหรือคิดไปก่อนนะคะ คิดไปเองนะคะ เลยทำให้ความรักที่ผ่านมาของเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นให้ดูความสมดุลปรับ balance ปรับความ ปรับความเท่าเทียม ปรับน้ำหนัก แบบไม่ไม่ใช่น้ำหนักตัวนะ แบบปรับน้ำหนักของเรื่องต่างๆ ที่เราทำในชีวิตในใจเนี่ย ให้มันออกมาเท่าๆกันพอๆกันให้มีความพอดีนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่ ไพ่ออราเคิลกันว่ามีอะไรบ้าง มี Purity ค่ะ ให้อ่ะทุกเรื่อง ทุกเรื่องนะคะ เราสามารถหาคำตอบได้จากใจของเรานะคะ ได้จากในใจของเรา ให้มีใจที่แบบใจที่เพียวอ่ะ ใจที่ใจที่เหมือนเพียวภาษาไทย เอ่อ เหมือนแบบมีความบริสุทธิ์อ่ะ มีความบริสุทธิ์นะคะ ไม่ใช่เราเอาหลายๆเรื่องมาเติมแต่งทั้งทั้งที่ มันอาจจะไม่ได้มีนะคะ เช่น ยกตัวอย่างแบบให้ให้เข้าใจเนาะ สมมุติเขาบอกว่า เนี่ยชอบกินเบคอนมากเลย แล้วเราก็ หันไปถามด้วยจริตว่า อ้าว เราไม่ชอบกินสามชั้นหรอ เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ชอบกินสามชั้น เขาแค่บอกว่าเขาชอบกินเบคอน ก็คือแบบอย่าเติมรายละเอียดที่มันไม่มีอยู่ตรงนั้นลงไปมากเกินไป อย่าฟุ้งซ่านนะคะ อย่าฟุ้งซ่านให้มองด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์มองทุกคนด้วยเจตนาที่ เจตนาที่เหมือนแบบ อย่าไปเอออย่าไปเติมอะไรให้เขา ถ้าเขาไม่ได้พูดไม่ได้ทำอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นให้มี limit กับจินตนาการของตัวเองด้วยนะคะ ต่อไป wisdom wisdom นะคะ ความฉลาด ความเอ่อความรู้ปัญญานะคะ ถ้าเกิดว่า เรารู้สึก คือคุณอะเป็นคนฉลาดนะคะ แต่บางทีอะเราต้องเราต้องดึงมาใช้ให้ถูกสถานการณ์และดึงมาใช้ด้วยความพอดีด้วยเนาะและดึงมาใช้ด้วยความพอดีด้วยเนาะทำอะไรให้มันพอดีให้มันเท่าเทียมให้มันโอเคนะคะ อย่าแบบว่า อย่าแบบอย่าคิดไปเอง อย่าคิดไปไกล อย่าแบบ read between the lines อ่านระหว่างบรรทัดที่มันไม่ได้มีอยู่ในบรรทัดอะบางทีคนรอบๆตัวเราอาจจะไม่ได้คิดเยอะหลาย step แบบเราไง บางทีอาจจะเป็นแค่เราคนเดียวนะคะ ที่ที่คิดลึกคิดเยอะขนาดนั้นเนาะอ่ะต่อไป Moon Energy ค่ะ Moon Energy นะ ให้ ให้ไปกับให้ไปกับ flow นะคะ ให้ไปกับ flow อย่าไปทำอะไรที่มันแบบมันขัด flow อะสมมุติว่าน้ำมันน้ำมันไหลมาทางนี้ใช่ไหมเราก็อย่าเอาตัวไปขวางเหมือนพยายามจะไปทางนี้ นึกออกปะให้ไปกับ flow ให้ไหลไปกับมันนะคะ ให้ทุกอย่างมีความสมดุล ให้มีความ smooth ให้แบบอะไรอย่าไปดึงดันมาก อย่าไปแบบว่าพยายามจนแบบว่า โอ้โห เจ๊แบบเจ๊ต้องมีbalance เดินทางสายกลางบ้างนะคะอ่ะและอีกสองใบนะคะ get to know each other ค่ะทำความรู้จักกันและกันนะคะ ก่อนมีความรักครั้งต่อไปให้ทำความรู้จักกันและกันให้ดีเนาะให้เรารู้จักพื้นฐานเขา ให้เราแบบ คือเมื่อเมื่อเราเป็นคนชอบคิดชอบ read between the lines ชอบอ่านระหว่างบรรทัดชอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ให้ทำความรู้จักอีกคนนึงให้ทะลุปรุโปร่งก่อน ก่อนที่จะเริ่มคิดแทน ก่อนที่จะเริ่มแบบใส่รายละเอียดหรือเริ่มเดาว่าเฮ้ยต้องอย่างนั้นอย่างนี้แน่ๆเลยนะคะ ให้ทำความรู้จักกันให้ดีกว่า กว่าเดิมกว่า ให้ทำความรู้จักกันให้ดีก่อนนะให้เราแบบพอจะมั่นใจได้ว่าเฮ้ยพอจะสามารถคิดแทนคนนี้ได้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นแบบคิดแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นให้รู้จักกันให้ดีให้ลึกซึ้งก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ไปแบบสร้างเหมือนแบบสร้างปัญหาหรือไปขัด flow ในช่วงแรกๆเนาะอ่ะต่อไป miracle กับ blessing นะคะ ทุกๆอย่างแบบมันคือของขวัญในตัวมันเองทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสถานการณ์กับความรักครั้งก่อนๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันก็คือของขวัญที่เกิดขึ้นในชีวิตนั่นแหละ มันคือบทเรียนที่ทำให้เราสามารถแบบรับรู้ได้ถึงความพอดี ความ balance ที่จะนำไปใช้ในความรักครั้งครั้งถัดไปอะไรเยอะไปอะไรน้อยไป เราจะเริ่มรู้และแล้วก็สามารถปรับ ปรับให้มันดีขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ และ get to know each other เนี่ย คือเราสามารถปรับในระหว่างที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในอยู่ใน connection นั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบรอไปใช้กับครั้งถัดไปเท่านั้น เราสามารถปรับระหว่างนั้นได้เลยว่า โอเคทำอะไรให้พอดีเพื่อกับคนคนนี้นึกออกปะพอดีของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีก พอดีกับคนที่เราคบอยู่ปัจจุบัน คือพอดีที่ดีที่สุดนะคะอ่ะของคนกองที่ สาม เป็นประมาณนี้อยากได้ Pick a card หัวข้ออื่นๆ สามารถเม้นขอได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อน